Pohubon หมูยอ Channel สวัสดีค่ะ พบกันในช่วงรีวิวสินค้ากับ Pohubon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับสินค้าที่เราจะนำมารีวิวนั่นก็คือ ลูกชิ้นหมูเกรด A ของ Pohubon นั่นเองค่ะ โดยลูกชิ้นหมูเกรด A ของ Pohubon นะคะ มีถึง 2 ขนาดด้วยกันเลยค่ะ 1 ขนาด 500 กรัม 2 ขนาด 1,000 กรัมค่ะ โดยอายุสินค้าสามารถเก็บในตู้เย็น 0-4 องศาได้ประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะ ลูกชิ้นหมู Pohubon ไม่ผสมแป้งเนื้อเด้ง หมูเน้นๆ อร่อยทุกลูกทำอาหารได้หลากหลายเมนูทานคู่กันกับน้ำจิ้ม Pohubon รสเด็ด รับรองเข้ากันเข้ากันค่ะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมเคล็ดลับการอุ่นลูกชิ้นยังไงให้อร่อยกันนะคะ เราจะเริ่มด้วยการอุ่นด้วยไมโครเวฟนะคะ เราจะนำลูกชิ้นหมูประมาณ 10-15 ลูกใส่ลงกล่องนะคะ แล้วก็นำเข้าเวฟนะคะ ประมาณ 40 วิ หรือลวกก็สามารถทำได้โดยตั้งน้ำซุปให้เดือดแล้วนำลูกชิ้นลงไปต้มประมาณ 1 นาทีให้ลูกชิ้นขยายตัวและพองขึ้น ทานร้อนๆ อร่อยต้องบอกต่อค่ะ เราก็จะได้ลูกชิ้นหมูที่เนื้อเด้งสามารถรับประทานได้เลยค่ะ ที่ลวกในน้ำซุปเพื่อไม่ให้เสียรสชาตินั่นเองค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Pohubon ผลิตคลิปดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปทานลูกชิ้นก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย